ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นเด้อครับ สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องครับผม ช่างหนุ่มครับ มีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ มานำเสนอเด้อจ้ะ
ปั๊มบนเทียมแท้ๆ รัดด้วยสายดิสเบรกเอื้ออาทรฟรีจากทางร้านครับผม แล้วก็ล้างปั๊มหน้าตัว
ของแนวจ้ะ นี่เด้อจ้ะ ปั๊มบนจ้ะ เอ้ย ปั๊มล่าง โอ้ ว่าผิด ที่ว่าล้อมันชอบฝืดนะจ้ะ เอาลูกยางตัวเล็กออกข้างละตัวเด้อจ้ะ ก็แก้ไขไปก่อนจ้ะ แต่ว่าสูตรนี้ก็คล่องทุกคันจ้ะ ถ้าคราวหน้า คือที่เคยเปลี่ยนลูกยางมา มันก็ใหญ่ครับ ลูกยางมันไม่ใช่ของแท้ มันไม่ใช่ของมากับมันนะจ้ะ แล้วก็ได้มานั่งปาดนั่งแต่งเหมือนเดิม สู่เอาลูกยางตัวเล็กๆ นี่ ต้นลองเอาออกให้ดูเถอะ มันมีอยู่สี่ตัวจ้ะลูกยาง เหมือนที่เคยทำให้ไปดูในหลายๆ คลิปจ้ะ ใช้ดีเลยจ้ะตัวนี้ นี่ มันมีอยู่สองตัว อันนี้ตัวเล็ก แล้วก็ตัวใหญ่ เอาออกแค่ตัวเล็กจ้ะ แต่ว่าถอดตัวใหญ่นะ ถอดออก เอามาทำความสะอาดในร่องมันเลยเด้อ
แล้วเวลาใส่มันใส่
ได้
เห็นไหม
แกะเลย นั่นแหละ นี่ เองมาขัดมันนี่มันเฉยๆ บางทีมันจะบวม นี่นะ ขูดออก ขูดให้มันสะอาด แล้วก็ขูดในร่อง ในร่องข้างใน แล้วก็ใส่เข้าไปคืน แค่นั้นเอง เนี่ย หลักๆ แล้วมันมีลูกยางสองตัวนี่จ้ะ ถอดตัวเล็กออกเด้อจ้ะ เคยลองทำหามาทุกรูปแบบแล้วจ้ะ นั่งปาดลูกยางให้มันสโลปสองฝั่ง มันจะยาก ถามว่าได้ไหม ได้ แต่ว่าปาดบางๆ เกินก็จะกั้นน้ำมันไม่อยู่จ้ะ น้ำมันจะรั่ว แต่วิธีนี้มันจะพอดีที่สุดจ้ะ เนี่ยจ้ะ โอเคเด้อ ประมาณนี้ครับ ก็เลยมาแนะนำพี่น้องไป ก็นอกเหนือจากนั้นก็ถอดมาอัดจาระบีให้มันเรียบร้อย ใส่ให้มันถูกต้อง ใส่แผ่นดันเบรกดันอะไร ใส่ให้มันอยู่ในล็อกมันก็โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ทุกรุ่นจ้ะ เป็นเวฟ เป็นยามาฮ่า เป็นซูซูกิ คาวา ก็ใช้หลักการนี้ได้ หรือถ้าอยากแต่งก็แต่งได้เด้อจ้ะ แต่งเอามีดโกน แต่งบ่านี่ ให้มันสโลป เนี่ย แต่งบ่าให้มันสโลปประมาณครึ่งหนึ่งจ้ะ ชัดนอกกล่องก็ได้ เนี่ยแต่งให้มัน slope แล้วก็ใส่เข้าไปคืนก็ได้ครับทั้งสองตัวก็ได้ แต่ผมทำมันจะเร็วหน่อยคือถอดเอาเลยนะครับ ถอดออกเลย ให้มีลูกยางข้างละตัวก็พอจ้ะ แล้วถ้าข้าวหนาบางทีมันก็ สะดวกก็ถ้าปั๊มมันเยอะมันเย็นจริงๆก็เปลี่ยนหรือเปลี่ยนลูกยางก็ได้ครับผมได้หมดครับ แต่วิธีนี้จบสุดจบเร็วจบง่ายครับผมคล่องแนวจ้ะ โอเคเด้อครับประมาณนี้ครับผมก็เป็นสาระเป็นเคล็ดลับดีๆก็มานำเสนอพี่ๆน้องๆไป นี่ ลูกสูบนี่ก็คัดให้มันสะอาดเวลาประกอบเวลาติดตั้งเข้าไป อย่าให้มันมีคราบ เพราะว่ามันจะไปโดนลูกยางเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันจะเสียจ้ะ ก็ประมาณนี้คันนี้ก็ ผ้าเบรกสายเบรกมันตัน เปลี่ยนปั๊มบนจ้ะ เปลี่ยนปั๊มบนจากทางร้าน350นี่แถมสายเบรกลูกค้าประจำเนาะล้างปั๊มให้ด้วยได้ครับ <laughs> ของแนวจ้ะ ครับผมส่งงานและเด้อครับผม หลังจากที่เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนี่ปั๊มบนเทียมแท้ๆ รัดด้วย สายดิสเบรกเอื้ออาทรฟรีจากทางร้าน ครับผม แล้วก็ล้างปั๊มหน้าตัว ล้างปั๊มหน้านี่ก็ ถอดลูกยางแต่งลูกยางออกให้ลูกค้าและเด้อครับผม ก็รวมอยู่ใน350แล้วจ้ะ พอดีบอกราคากันไปแล้วเนาะก็ทำให้แกไปจ้ะ แล้วก็ ซีลโช้คเปลี่ยนให้แล้ว หมุนเบาๆจ้ะหมุนเบาๆ กำเบรกจึ๊บ กำเบรก จึ๊บนี่จ้ะ นี่กำเบรก ของแนวจ้ะ อันนี้หมุนเบาๆเนี่ยล้อจะไม่หน่วงไม่หนืดจ้ะ ก็ประมาณนี้จ้ะสูตรเอาลูกยางออก2ตัวเด้อ มานำเสนอพี่ๆน้องๆไป ถ้าใครทำเองได้ DIY ได้ทำเลยครับผมไม่เป็นไรหรอก มันทำไม่ยากจ้ะถ้าเข้าใจถ้าไม่เข้าใจก็ หัดเอานิดนึงครับผมดูเขาเยอะๆหน่อยนึงก็ไม่ยากจ้ะ เผื่อเป็นประโยชน์เผื่อเป็นแนวทางเด้อ เผื่อเป็นสาระก็ฝากด้วยนะครับผมช่างหนุ่มครับผม เลี้ยวแล้วครับเลี้ยวแล้วเลี้ยวเลี้ยว ก็หล่อในแบบของเขาละจ้ะ โอเคจ้ะ โอเค เดี๋ยวมีสาระดีๆ มีเทคนิคดีๆ ก็จะมานำเสนอพี่ๆ น้องๆ ใหม่เด้อ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากติดตามด้วยเด้อครับผม ช่างหนุ่มครับ สวัสดีครับผม นิ้ว นิ้ว นี่จ้ะ โอเคครับ